ครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็จะใส่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ หันหน้าเข้าหาเครื่องครับ ด้านขวามือจะมี ปุ่มกดเพื่อให้ใส่แบตเตอรี่นะครับ ขั้นตอนการใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของเครื่อง ยู ห้าสิบ นะครับ ครับก่อนอื่น กดปุ่ม สีเทานะครับแล้วก็ เลื่อนฝาไปด้านหลังนะครับเล็กน้อยแล้วก็เปิดฝาออกนะครับ ก็จะเห็นด้านในนะครับจะมีสลักอยู่นะครับ แล้วก็เราก็จะใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ เราจะให้ขั้วบวกนะครับ อยู่ด้านหน้าของตัวเครื่องครับ หรือว่าสังเกตที่ตัวแบตนะครับ ด้านหน้าแบตจะมีสติกเกอร์นะครับของซีรีส์แต่ละแบตนะครับด้านหลังจะไม่มีนะครับ จากนั้นนะครับเบี่ยงตัวแบตเตอรี่เล็กน้อยนะครับเพื่อให้เกี่ยวตัวสลักนั้น หลบออกนะครับ ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับ ครับดันไปให้สุดนะครับเพื่อให้สลักนะครับตกลงมาอยู่ตำแหน่ง ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาแบตเตอรี่นะครับ นะครับ ทำย้อนกลับเหมือนกับตอนเปิดฝาครั้งแรกนะครับผม ครับผม วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เครื่องอัลตราซาวด์ ยู ห้าสิบ นะครับ ก็กดปุ่มสีเทานะครับ ย้อนหลังนะครับเล็กน้อยนะครับแล้วก็เปิดฝาออกครับ จะสังเกตได้ว่าด้านในนะครับจะมีสลักนะครับให้ยกสลักนี้ขึ้นนะครับ ครับในลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีเชือกนะครับที่ตัวแบตนะครับ ดึงที่ตัวเชือกออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไปครับ
มันมีแบตใช่ไหมบาง ถ้าเขาไม่ดันตัวนี้นะอ่ะถ้าถ้าถ้าแบบไปนิดนิดเดียวนะ
ไอ้นั่นไม่ลงมา
เออมันลงมานิดเดียวอย่างนี้ ทีนี้มันอยู่เหมือนกันนะพี่แต่มันปิดฝาไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้เราต้องใส่แล้วก็กดแล้วก็เอาตัวนี้ดันเอามือดันอีกทีหนึ่งก็ได้ให้มันล็อก
อืม
ดันให้ไปทางซ้ายให้สุดอะดันแล้วก็ชี้ลูกศรทางซ้ายอะ เพราะว่าลูกค้าเราหนึ่งในสี่ ปิดไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าพี่ไม่บอกเขาเขาก็จะปิดตัวเนี้ยแล้วก็ งัดแตกเลย
โอเคครับ
ผมขั้นตอนการปิดฝานะครับ จะมี marker แล้วก็เดือยตรงตัวเครื่องนะครับ จะสังเกตได้จากตรงนี้นะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้ได้เลยครับ ครับ แล้วก็ดัน